สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ บ่าวเฒ่าพามาตามโค้งสุดท้ายครับ แนวทางของพ่อแต้มเด้อครับพี่น้อง ครับเซียนคำนวณครับผมครับมาฟังมาเบิ่งนำกันโค้งสุดท้ายพ่อแต้มจะเน้นให้ตัวใดครับเลขวิ่งฟันตัวเดียวครับงวดวันที่2พฤษภาคม2565เอาครับบ่เว้าหลายครับท่านผู้ชมไปฟังไปเบิ่งนำกันครับ
ตัวเดียวหลายเด้อ
สวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับเอาฝากช่องน้ำหน่อยเด้อ
ครับพ่อ
ตะวันนำโชค Channel นะครับเนาะ
ค่ะ
ครับพ่อ
นำโดยพ่อแต้มนักคำนวณคือเก่าหั่นล่ะ
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
เอาครับฝากเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มน้ำเด้อครับท่านผู้ชมพี่น้อง
ครับ
มาเบิ่งโค้งสุดท้ายนำกัน ว่าพ่อแต้ม จะให้บนเป็นบนล่างเป็นล่าง คือได้ยินพ่อว่าจะให้เลขวิ่งตัวเดียวบ่พ่อ
แม่นครับ
ครับ
เขาบอกเดี๋ยวมีกี่มาสองมา
หลักสิบหลักหน่วยบ่พ่อ
อันนี้หลักสิบครับนี่
ครับหลักสิบบน
หลักสิบบน หลักหน่วยบน
หลักหน่วยบน
ไทย FC เมืองรถครับผมบ่แพงดอก
ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ หลักสิบบน สิบบนงวดนี้
1 2 3
หนึ่งสองสามเนาะพ่อเนาะ
ครับ แม่นครับ
ครับหลักหน่วยบน หกเจ็ดแปด
ครับ
เอาครับท่านผู้ชมครับ นี่เป็นสูตรของพ่อแต้ม ครับผม ครับท่านผู้ชมครับ เอาครับ พ่อแต้มจะ ฟันธงให้นะครับโค้งสุดท้าย ครับรอชมรอฟังนำกัน
จับคู่เลยเนาะ
จับคู่เลยพ่อ
ครับบน
จับคู่บน ครับ ชุดบนนะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับ
สี่คู่
เน้นสองคู่
แม่นครับ
ครับ
ไม่ต้องกลับ
ตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับผม
อืม
ครับท่านผู้ชมครับ ชุดบนครับพอแต้มมี17 18 37 38ครับ เน้นตรงๆไม่ต้องกลับครับเน้นที่37กับ38
ครับ
เอาครับ ชุดวิ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับวิ่งบน
ครับ วิ่งบน
เอา
ครับ
วิ่งสาม
สามตัวเดียว
แม่นครับ ล่าง
หลักสิบก็คืออยู่ในชุดนี่เนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
ครับ
หลักสิบนี่มันจะมี1 2 3
ครับ
แต่ว่าจะมีอีกสูตรหนึ่ง
หลักสิบพ่อก็จับให้
ครับ1กับ 3
หนึ่งหนึ่งกับสามครับ
ครับ
หลักหน่วยหกเจ็ดแปดพ่อก็จับเจ็ดกับแปดให้
7 กับ8 ครับ
ครับผม
แม่นมันส้นกัน7 กับ8 หลาย
สูตร หลักสิบหลักหน่วยบนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับ เอาล่าง ครับพี่น้อง วิ่งบนนี่สามตัวเดียวเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับ วิ่งตัวเดียวกับวิ่งสาม ครับแล้วก็ฟันธงครับ เน้นที่3738บนตรงๆบ่ต้องกลับ ชุดล่างครับ
ชุดล่างก็บ่ต้องกลับครับ
ชุดล่างก็บ่ต้องกลับ
อืม ให้สี่โตคือกันแมันบ่พ่อ
เอา
สี่คู่
อ่านได้บ่ FC เห็นบ่นี่
เขียนตรงไม้ก็ได้พ่อ
เนาะ
ครับผม
71บ่
แม่นครับ
อืม
ครับ อ๋อบนนี้เป็น17ล่างเป็น71ครับ
ตรงๆไม่ต้องกลับ
ตรงๆไม่ต้องกลับ
ครับ ฟันให้เลยนะพอเนาะสองคูสองคูบนล่าง
แม่นครับ
ครับ
หลายหลายถอเรียกมันออกตัวเดียวนึงเนาะ
ค่ะแม่นอยู่พ่อ
<laughs> แม่นครับผมนี่แหละครับ โค้งสุดท้ายฟันให้เน้นๆครับ
เขียนชื่ออยู่บ่
ครับพ่อ ล่างนี่มีตัววิ่งบ่พอล่างเนี่ย
ล่าง โอ้ระวัง0กับ1นี่
ครับ
ล่างวิ่ง ล่างวิ่งเนาะ
ครับ
เป็นยังเป็นเนาะ
<laughs> เป็นก็เป็น
ฟันไปเลยเห็นบ่พอ
แม่นครับ
พ่อฟันเลยเนาะ
ฟันเลยฟันเลย
<laughs> ครับอืม
ใครสิว่ารับก็สร้าง
ค่ะ
มันระหว่าง0กับ1นี่แหละครับ
ค่ะ
ครับอ่า
แต่ว่ามันส้น0นี่ก็ค่อนข้างกันหลาย
ค่ะ
ครับ
ครับ
แต่ FC สิวิ่งเอา1กับ0นี่ คิดว่าบ่พลาด
ครับ
เลขล่างนะครับ
ครับผม
ระหว่าง0กับ1มันสูสีกัน
อ่า แต่ว่ากันเน้นไปที่ศูนย์เลยนะพอเนาะ
ครับเน้นที่0ตัวเดียวเลย
ครับ
3นี่ฟันไปเลย3เลขบนนี่
อืม
ครับ
ครับ
3ตัวเดียว
บน3ตัวเดียวล่างก็0ตัวเดียว
แม่นครับ
อืม
เอา
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับเนาะค่ะ
ครับ
ตรง
โค้งสุดท้ายครับพ่อแต้มเด้อครับท่านผู้ชมนี่ครับ ลักสิบบนลักสิบบนพ่อแต้มคือ1 2 3ครับชุดบนพ่อแต้มเน้นลักสิบเอา1กับ3ลักหน่วย6 7 8พ่อแต้มเน้นที่7กับ 8ครับ
ครับมันส้นกันหลาย
จับคู่ให้1 7 1 8 3 7 3 8
มันส้นกันนะสิเลขล่างนี่
ตรงๆ ครับ
เนี่
อืม
ย
ค่ะ
0กับ1นี่เนาะพอเนาะ
แม่นมึงหันมันยัง8กับ9อันนี้7กับ8ยังส้น8แม่นวะ
ครับ
มันมาหา8
ครับผม
งวดนี้มัน0กับ1 0กับ
ครับ
ค่ะ
1มันส้นกันหลายสูตร ก็เลย เอา0นั่นล่ะ
<laughs> เป็นยังเป็นกันนะพ่อนำที่ศูนย์เลยนะพ่อเนาะ
ครับ แมน
ค่ะ
ครับนี่แหละครับน้อยคู่น้อยชุด
เนี่ย ตัวมาสรุปเนี่ยเห็นว่าเมื่อนั้นก็ได้
ค่ะ
ครับ
8วันนี้ไม่ได้0ตัวเดียว
ค่ะ
ก็เลยเน้นๆ0
ครับ
ครับ
อืม
อย่าพลาดด้วยครับท่านผู้ชมครับสายวิ่งสายหลุด
บัดนี้
ครับพ่อแต้มก็ถือว่า ฟันธงให้เน้นๆครับ
เนี่ยเน้น3
ครับ
เห็นบ่
ค่ะ
อันนี้เป็น3เน้นบนเนาะพอเนาะ
ครับมันซ้อนกันหลายสูตร3นี่
ครับ
เมื่อกี้นี่เห็นบ่เห็นเนาะเมื่อกี้เขาเก้า8 กับ9แต่ว่าอันนี้เป็นเลขบนเฮากะอันนี้มาล่างก็ช่างมันบ่เอาเอาบนอย่างเดียว
ครับ ครับ
อันนี้2กับ3อันนี้1กับ 3ผมเลยเอา1กับ3นี่มาเป็นหลัก10เป็นบ่ครับ
ครับ ครับ
มันมาเข้ากับตัวนี้เห็นบ่ ที่หลัก10หลักหน่วยเฮา นี่ครับมันมีที่ไปที่มาที่บนว่าเฮาสิ เฮ็ดกันเรียนๆนั่นบ่ครับเนาะ
ครับ
FC
3กับชนกันหลัก 10 1กับชนกันสูตรนี้2สูตรนี้คือชน1กับ3หลัก10เนาะครับเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ครับผม
เฮาเฮ็ดตามสูตรไปตามสูตรเนาะมันบ่
ค่ะ
ครับพ่อ
ล่ะครับ
ครับ
ผิดกับผิดถูกกับถูกเนาะครับเนาะ FC เนาะเป็นแนวทางนำกันเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ
เอาครับท่านผู้ชมครับ แคปออเดอร์ครับนี่ครับ
แคปหน้าจอให้เบิ่ง
พ่อแต้มครับฟันคงสุดท้ายแล้วครับผมครับบนเน้น2คู่เท่านั้น37 38ตรงตรงไม่ต้องกลับวิ่งบนวิ่ง3ครับ17 18เป็นตัวร่องเลยครับผมส่วนล่าง60 61ครับตรงตรงไม่ต้องกลับตัวเน้นครับ70 71ตัวร่อง วิ่งล่างวิ่ง0ครับพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับ
งาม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 ผู้เตรียมมักงาม
<laughs> เอางามๆพอโอ้ครับนี่ครับ วิ่งศูนย์ล่างวิ่ง3บนเอาคลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้สำนี้ครับ ฝากไว้คือเก่าครับขอทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนเงินไหลน่องท่องในเขาสุขคนครับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแต้มครับสวัสดีครับ
ครับผมครับผม